สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ นี่ก็เป็น แม่พันธุ์นะครับ ล็อตแรกนะครับที่สั่งมาจาก ของเอ่อเป็นของเบทาโกรนะครับ ก็ นี่ก็จะเป็นแม่สองสายนะครับ ที่ได้มา เออรุ่นนี้ก็ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า หมูราคาแพงขึ้นนะครับ แต่ก็ เขาแบบก็จำกัด กิโลไอเนื้อหมูนะครับ ให้ลดลงนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ราคาประมาณคงที่เท่าเดิมนะครับ อีกฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เป็นดูร็อคนะครับ พ่อพันธุ์นี่เขาบอกว่าไอ้ได้มาช่วงนี้ก็ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่กว่า ล็อตอื่นๆที่เขาเคยมาส่งนะครับ ครับ ก็ เป็นการ เอ่อกินอาหารเช้านะครับ ตอนนี้กำลังกินอาหารเช้า ก็ ขอจบวิดีโอไว้กับ พ่อพันธุ์ดูร็อคแค่นี้นะครับ